แปดชั่วโมงแปดชั่วโมง
เออเอาปกติ
น้อง
แล้วกันนะ
เดี๋ยวน้อง
ได้ วันปืน
ไม่ยัง
วันกัน
เดี๋ยวได้
เป็นแรงแล้วเนี่ย
เอ้ย อย่าป้อนขึ้นไปนะอันเดาแวบๆน้ำบ่อาบ
เอ้ย
น้ำ
ได้เงินจักบาท
อาบน้ำเลยนี่มันหนึ่งชั่วโมงอาบน้ำ
อย่างนั้นเธอได้เงินกี่บาท
เกือบมึงเข้ามากินที่นี่
ยังไม่ได้ เปิดเลย
กินก็ไม่ใช่กินเข้าไปไปเก็บกินเธอได้
ผม
ได้กี่บาทแกหรือยัง
อะไร
เฮ้ยได้กี่บาทแกหรือยัง
ยังไม่ได้เก็บ
รักแม่หรือยัง แม่จะไปแล้วนี่
เอาวันนอกมาด้วย
ไปใส่
เมียไหนมันบ่เมียหรอก
เอาผ้าเน่ามาด้วย
สิเมียบ่
มาหน่อย
เอามาป่าเรามาส่งให้พ่อ
แจ็คได้กี่บาท พี่เวฟให้กี่บาท
ร้อยหนึ่ง
บอกให้ไปถาเวฟบ่ไป เวฟบ้าน ให้น้องมาเอาเองว่าซั่น
ไม่เอา
จะไม่เจออะไร เจอตอน
พอ
เจอตอน
พอมันเมาวะมึง เรียกป่า
เมียไปเธอก็ไป
อ้าว
น้ำตก
ไม่มีใครส่งเชื้อเพลิงเลย
นับไป
โป๊ะ โป๊ะโอเคเชื้อเพลิง โป๊ะ
เอามัน
ลงไป
แต่ไปอีก
มันมีเชื้อเพลิง
แตกไปอีกข้างๆ
ไปดิ ลงไปดิ ต้องลง
โป๊ะ
โป๊ะ
แตก
หมุน
โป๊ะ มาทำไมจ๊ะ มาทำไม แตกไปอีกหนึ่ง ปัง
อืม อืม
บุญมา
พี่เก้าอี้เป็นเชื้อเพลิงได้ไหม
ก็เป็นได้สิว่าไปถามทำไมเรียนรู้เองบ้างสิ
น้องเอาเอาเก้าอี้นี่แหละเป็นเชื้อเพลิง แล้วน้องก็จะเอา
เอลิย
อันนี้มาเป็นเชื้อเพลิงด้วย
อืม
เก้าอี้
ต้องเก็บ
เอ๊ะ
ไป
ไม่กินดีมีแต่เจ้า เต็มยอน
โอเคเพิ่งได้
กูอะไรกิน
เขา กินของหรือเป็น
ที่เราเห็น
ทีนี้ก็หาเรียนรู้เองบ้างนะ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ไม่รู้แล้วก็ต้องถามอย่างเดียว
พี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่ เอ๊ะ <laughs> ไม่ตาย โอ๊ยตายสักที
อันนี้น้องซ้อมอยู่
มาทำไม
ซ้อ
โอ๊ยตายอีกแล้ว
ม
สิ้นนาทีแล้วนะเนี่ย รอบหนึ่งก็จะได้เออคลิปหนึ่งน่าจะได้ประมาณแปดรอบ เอ้ยคลิปหนึ่งน่าจะได้ประมาณสองรอบ เอาเอาไปใส่แล้วกัน
เอาละเชื้อเพลิงหมด
อื่นหนอนไปเลยมันต้องพายยัง
มันก็จะถึงแล้วนะเพื่อน เชื้อเพลิงมาใส่ดิ เชื้อเพลิงอ่ะ
มือมันอย่างนี้
วันพระวันที่สิบสอง
มันจะถึงแล้วนะน่ะ
หูอยู่ว่าวัน วันศุกร์วันเสาร์ความหมาย
โอ้
ตูม อืม
ตายอีกแล้วเหรอวะ
อะไร
เย่ซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับหาหาให้เนี่ย มันได้หาเขาคนเดียว หาหา
มันเป็นอะไร จังหวัดนราธิวาส เข้าหลังอีกตั้งหาก
เอาละเชื้อเพลิงมันหมดแล้ว โป๊ะ โป๊ะมันหมดอยู่ มาแล้ว โป๊ะ โดน น้องรู้เลยอันนี้คือซอมบี้ เขาไม่ได้เข้ามาอ่ะ มีค่ะ โอ้โห เนี่ย ดูถุงสิ ก็ถุงอะไรถุง
แกดูถูกข้า
โอ้ยบ่ผิดเลย
อืม อืม แกประมาท้ข้าเกินไปนะ
โอ ดูถุง
ถ้าประมาทข้าเกินไปแล้วนะ
โอ้ รูปภาพขายได้ห้าบาท น้องมีห้าบาท
โป๊ะ โป๊ะ เจ้าประมาทข้าเกินไปแล้วนะ
อืม
ถ้าเธออยู่รอก่อนไม่เจอพี่แอดพี่เจอจะนอนนี่ใช่ไหม ที่ไปนั่งหมอนนั่งนั่ง เอาหมอนออกจากตูดตัวเองที่ลูก
พี่ไม่ได้นั่งหมอน
เออหมอนหนุนหัวหัวเป็นหนักนั่งยังไงเลยลำบากเลย ไม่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 
ไหน ช้าด้วย